ครับอรุณสวัสดิ์ครับท่านครับ วันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 29 นะครับพฤศจิกายน 2557 นะครับคลิปข่าวเช้าพระนามชนนะครับได้เดินทางมาที่ท้องทุ่งนานะครับของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบระดับประเทศถ้วยรางวัลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ วันนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจทีเดียวนะครับท่านครับ โดยกิจกรรมที่นี้เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี ของพื้นเมืองล้านนาของจังหวัดพะเยาเรานั่นก็คือเป็นกิจกรรม สู่ขวัญข้าวนะครับ หรือกิจกรรมที่ วันนี้นะครับได้ดำเนินการก็คือ ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อนะครับ ทอสานใยรัก สามวัยหัวใจเกษตรอินทรีย์นะครับ ซึ่งได้จัดขึ้นที่ณท้องทุ่งนาของบ้านบัวหมู่ที่ 4ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับทางผู้ร่วมกิจกรรมนะครับ ทางน้องๆเยาวชน นักเรียนนักศึกษานะครับ แล้วก็ประชาชนนะครับ ได้มาร่วมกันคับคั่งทีเดียวนะครับ ในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นโครงการพัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวเชิงเกษตรปลอดภัยในพื้นที่ ลุ่มแม่น้ำอิงของจังหวัดพะเยานะครับ โดย ได้รับการสนับสนุนการจัดทำโครงการโดยคณะวิทยาการจัดการและสารสนเทศมหาวิทยาลัยพะเยานะครับ ก็มีท่านอาจารย์และก็น้องๆนักศึกษานะครับ พร้อมด้วยกับพี่น้องประชาชนผู้นำชุมชนบ้านบัวนะครับ มาร่วมจำนวนมากทีเดียวนะครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของพื้นเมืองล้านนาของเรานะครับ นั่นก็คือประเพณีการสู่ขวัญข้าวนะครับ ซึ่งข้าวถือว่ามีประโยชน์ต่อชนชาติมนุษย์ทำให้เราเจริญเติบโตแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ เราไปชมบรรยากาศของกิจกรรมวันนี้กันดีกว่านะครับ เชิญครับ
ครึ่งทางแล้วนะคะนิดนึง